哔哔 Be，Chicken Chicken。 ขับรถเล่นๆกันนะคะ Today we just d r y o u n d h o e n and we see all these deer ก็มาเจอเจ้ากวางน้อย3ามตัวนะคะดูว่าเขาเป็นสามีบอกว่าดูยังแบบว่าเนื้อหน้าจะยังอ่อนๆอ,อ,อยู่นะคะเพราะว่ายัง <making> <laughs> เอาไปทำลาบ My husband he just c a n e want to make fun of me that I like to eat everything Because we, we can eat like anything. They look like they're pretty young animals, eh? They look young. Stir-fried deer is delicious. Stir-fried deer is delicious. You guys see the deer, eh? That's, are they coming through here every night? Yeah. Sure nice. We were just driving by and said, Oh, there's some deer. Let's go take a look. Oh, really, eh? Wow. very these cool ones don't กวางกวางน้อยที่แคนาดานะคะ yeah sure is it's like you're in the country still in town but you're in the country it's nice นี่ค่บรรยากาศรอบๆเมืองที่นอมอยู่นะคะขับรถไปก็ไปเจอไปเจอกวางนะคะขับรถไปก็คือแบบอยู่ร่วมกันเนาะสัตว์ป่ากับกับเราก็อยู่ร่วมกันหนีไปละวิ่งหนีไปละฮีกร o n ก y ย a h สกายไลท์น่าส์แฮปฟอร์ดโฟร์ของเดม they hopping around and they just u uh, hop h in the bush kind of um, roat, in there ดูนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือห่านฟ้านะคะห่านฟ้าหรือว่าที่แคนาดาเขาเรียกกีส์นะคะ look at geese guys they still heading west uh, heading east so I think the winter not gonna come yet ปกตินะคะไอห่านของแคนาดานี่นะคะ <you> เพื่อนๆเขาจะบินลงทางใต้นะคะบินลงที่อเมริกานะคะทําเป็นลูกศรลูกธนูเนาะแล้วก็บินไปใต้อันนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคนแคนาดานะคะบอกว่าอย่าอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของแคนาดาเป็นสัญลักษณ์ของแคนาดานะคะ <laughs> สัญ,ญลักษณ์ของแคนาดาเขาจะไปทางใต้แสดงว่าหิมะจะมาแล้วนะคะ I guess you can dub that in afterward. Uh, uh, uh. So, <over S 1> Canadian kids is <there>. kind of like the s i g n that they start to hang around and maybe they go south soon. It mean the snow coming. <laughs> ดูนะคะ <laughs> เพื่อนๆมันไปแล้วแต่อันนี้มันไม่ได้ไปทางใต้นะคะอันนี้มันไปทางอ่า um, ทางอีสต์นะคะเขาเรียกอะไรทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันออกเบด t h e อธเฮดดิ they, they east, so ้งเซาเห t ด y e เ they heading e a so t s เนี่ยค่ะบรรยากาศแถวที่นอมอยู่นะคะตอนนี้วัวก็เดินมาหาไราอันทุกตัวเลยนะคะไรอัน l i k กับ animal whisper so all the cows i come to him now they were n t there but then as soon as Ryan walked there and they just come there Ryan เหมือนเป็นคนเลี้ยงวัวเลยเนาะคุยกับบัวรู้เรื่องนะลูกชายครับพเจ้า <laughs> ลูกชายมีเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะคะเพื่อนบรรยากาศยามค่ำนะคะ look at all the cow they k i n d of walk towards Ryan Ryan like a an animal whisper um> แล้วก็บรรดาน้องวัวก็คุยกับไรอันนะคะพี่ไรอันมันทำอะไรที่นี่เดูนะคะคิดถึงบ้านเราเนาะเนี่ยค่ะฟาร์มวัวของที่นี่ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะขับรถมาสี่ห้านาที That's a ah rancher ah uh, that's a ranch around my house not too far from my house ก็เขาจะเป็นการเก็บเกี่ยวไอ้พวกเขาเรียกอะไรอะคะย่าวัดด้านบนคอย่า so this is a bell 勒 er. look like um, The farmer getting busy because it's such a beautiful time this year and uh, they try to get their harvest done. hey ก็ดูนะคะอันนี้น่าจะเป็นพวกข้าบาลีนะคะเพื่อนๆที่เขาทำเป็นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักที่ทำม้วนมันขึ้นมาเป็นกลมนะคะดูนะคะเ็วนะคะ อันนี้เป็นเครื่องจักรของชาวนาที่นี่อ e a h it's not a hay though hay it's like a barley it's a straw นะคะ look at the the beautiful sky under behind the behind yeah well when you have the tractor there it's really beautiful อือฮึอันนี้อย่ายเห็นไหมคะมันเขาก็จะทำไอ้ฟางข้าวบาลีหรือว่าข้าวโอ๊ตเนี่ย

ทุกอย่างสัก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 ดูนะคะเนี่ยค่ะเป็นการทำงานของชาวนาที่นี่นะคะทำงานแค่คนเดียวนะคะประมาณว่าขับรถแทกเตอร์แล้วก็ทำเป็นพันๆเป็นพันๆไร่นะคะ Yeah I know a lot of farmer folks And they They're a l l y busy this time of the year Oh okay ะะอันนั้นเขาก็สีเนาะเป็นรถสีข้าวบาลีพอสีข้าวเสร็จอ,อีนี่ก็แบบทำเป็นม้วนๆน,นะคะเดซี่เดดเดซโลดดาวอ๋อเห็นไหมคะมันก็เหมือนคลอดลูกออกเนาะพอโรโรพอม้วนม้วนม้วน,วนเป็นกลมๆเสร็จมันก็ปล่อยเหมือนกับปล่อยออกทางก้นนะคะ <laughs> ดูนะคะเนี่ยคะ่ะ อันนี้ก็เป็นการสีข้าวบาลีนะคะแล้วก็เศษฟางอรถคันนั้นก็จะม้วนๆเขาก็จะเอาไปให้พวกเลี้ยงวัวน,นะคะที่นี่จะเลี้ยงวัวทั้งปีจะหนาวแค่ไหนเขาก็ยังเลี้ยงวัวน,นะคะ Yeah, I just uh, like to show my Thai family Thai friend that's uh, how they do farming here in Canada. So we lucky we drove by and โห l k s ว์เด็ก working hard ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นตามวัวเนาะแถวที่บ้านน้ำอยู่ and see all the beautiful uh, sunset and the c o w แล้วก็ฟาร,ร์มวัวใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็คือทางด่วนเห็นไหมคะ จะมีทางไฮเวย์ตัดมาแถวบ้านนอมด้วย and beside the beautiful scenery we have the very busy highway y e a it's it's beautiful here เพื่อนๆบอกว่านี้เป็นเวลาทองเลยนะคะ เวลาทองเลยนะคะเนื่องจากว่าถ้ามาตอนตอนกลางวันเนี่ยก็คือแค่ท้องฟ้าสีครามใช่ไหมคะแต่นี่มากลางคืนนะคะทั้งฝุ่นละอองทั้งพระอาทิตย์ตกดินนะคะเพื่อนๆแทบ <c oughs> จะมองไม่เห็นอะไรเลยช่วงนี้จะฝุ่นหนามากเนื่องจากว่าชาวนาที่นี่ทํางานหนักเนาะอันนั้นก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำมันนะคะเพื่อนๆที่นี่จะมีน้ำมันที่อัลเบอร์ตาเนี่ยน้ำมันจะจะเยอะมากเลยนะคะนั้นเขาก็จะดึงน้ำมันขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ So just uh, show you guys around what do we have here in panoka the little town What I see is a beautiful, beautiful farm, beautiful sunset and everything. Beautiful farm. ตกดินสวยงามไหมคะเพื่อนๆวันนี้พาขับรถเที่ยวนะคะพาเพื่อนๆขับรถเที่ยวบรรยากาศรอบๆนะคะ The sun is setting guys and today is a beautiful fall day so um, จะ driving a r o around um, countryside and around town so take you guys t o around ฮา d อ k a นะคะมาดูบรรยากาศรอบๆนะคะระอาทิ์ตกินนะคะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นอมหน่อยนะคะ thank you everyone for your subscribe like and share and support me คววา่งง guys next video. Thank you so next you you much Thank หัเจอกันอีกในวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ chicken chicken